สวัสดีครับ พบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นพระสมเด็จ พระสมเด็จนี้ถือว่าเป็นพระที่มีค่านิยมในอันดับ หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ในการเล่นพระเนี่ย นะครับ ค่านิยมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สมเด็จก็จะมีวัดระฆังวัดบางขุนพรหมวัดเกศไชโย นะครับ แล้วก็ ผงวิเศษอะไรพวกนี้ก็จะคล้ายๆกัน นะครับ พวกผงวิเศษ ห้าชนิดนะครับ พวก มวลสารต่างๆ เกสรดอกไม้ตากแห้งนะครับ ข้าวก้นบาตร นะครับ ก็ ผงวิเศษห้าชนิดก็มีอะไรฮะ ก็มีผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงมหาราช ผงพุทธคุณ ผงตินิสิงเห นะครับ แล้วก็บางองค์ก็จะมีพวกปูนเปลือกหอยนะครับ แก่ปูนเปลือกหอยจะออกโซนแก่งๆหน่อยอะไรประมาณนั้น นะครับ พิมพ์พระ พวกโซนพระอะไรพวกนี้เป็นอะไรที่ เป็นตัวบ่งอ๋อเป็นตัวแบ่ง แบ่งว่าพระ พิมพ์เนี้ยนะครับ จะตีลงวัดไหนอะไรประมาณนั้น นะครับ ก็ดู พิมพ์พระดูซุ้มนะครับ ดูฐานดูเอว ดูอก ดูซอกแขนนะครับ ดูพระพักตร์ดูเกศดูอะไรประมาณนี้แหละ นะครับ อย่างพิมพ์เนี้ยนะครับ ถ้าเขาตีลงก็ต้องตีลงทางโซนวัดระฆัง นะครับ เพราะว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ โซนเนื้อ ก็หนึบนุ่มก็ดู สวยดี ดูมันดี นะครับ ในการเล่นพระเนี่ยนะครับ ความชอบของแต่ละท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ โซนเนื้อเนี่ยนะครับ บางท่านก็ชอบอีกโซนหนึ่งบางท่านก็ชอบอีกโซนหนึ่งบางท่านก็ชอบชอบโซนแบบแกร่งๆหน่อยนึงอะไรประมาณนั้น นะครับ บางท่านก็ชอบแบบโซนหนึบนุ่ม นะครับ พุทธคุณพระสมเด็จก็ครอบคลุม ครอบคลุมครอบจักรวาลอยู่แล้วนะครับ เมตตามหานิยมโชคลาภคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นะครับ ดีทั้งนั้นนะครับ พระสมเด็จเนี่ยนะ ก็ผมก็ได้มาก็อยากมาถ่ายให้ชมนะครับ นะฮะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ผิดพลาดอย่างไรนะครับ ผมต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ